อะไรนะ
คอนเสิร์ตเจฟอะ
เอ่อยี่สิบยี่สิบเอ็ดเมษาโซเอาแล้ว
อ่ะ อ่ะอุ้ยมันโซเอาตั้งแต่วันที่เปิดแล้วค่ะมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้เจฟบอกว่าเจฟจะไม่รับงานเลยเพื่อที่จะต้องเข้าห้องซ้อม
เฮ้ย ครับผม ก็จริงๆก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าอยากเตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่าจริงๆมันครั้งแรกที่เราจัดคอนเสิร์ตแบบ full scale แล้วสองวันที่เป็นแบบว่าเอ่อมีหลายๆอย่างมากที่มันใหม่ขึ้นแล้วก็เล่นอัลบั้มของเราเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมมีหลายอย่างที่ผมต้องเตรียมตัวเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเก็บทุกๆอย่างไว้เพื่อวันโชว์วันเดียวใช่
จริงๆเจฟกดดันมาหลายคนอยากดูมากจนเขาต้องแบบว่าหาบัตรกันแบบแม้มันจะโซเอาแล้ว
จริงๆจริงๆผมไม่ ไม่กดดันขนาดนั้นเพราะว่าจริงเราทำสิ่งนี้เพราะเราชอบมันเราอยากให้มันเป็นสิ่งที่เวลาเขาเข้ามาแล้วเขา enjoy กับมันอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากจะกดดันตัวเองมากแต่ว่า สิ่งที่ทำให้เอ่อกดดันก็คือได้เป็นฝั่งทีมมากกว่าเออเราจะมีเอ่อการทำงานที่แบบเราต้องเร่งเวลาตรงนู้นตรงนั้นอะไรเงี้ยฝั่งทีมอาจจะต้องกดดันนิดหนึ่งอะไรในช่วงของเรื่องไทม์ไลน์อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวผมเองผมรู้สึกว่าไม่ไม่ได้กดดันอะไร
อ่ะ แล้ววันนี้ความพร้อมมันมีกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เอ่อความพร้อมตอนนี้ประมาณแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่
อีกสามสิบคือ
อีกสามสิบคือเดี๋ยวมันจะเพิ่มพูนไปตามเวลา
เออ
จนไปถึงครับผม
มันจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์มาเพราะหลายคนอยากเห็นเราเต้นบ้าง
มี
เออ
ครับผมจะเป็นเราจะเซิร์งหมอลำ ดีไทยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อันนี้คือพูดแล้วหรือว่า
พูดเล่นพูดเล่น <laughs> เออจริงๆมันมันจะมีมันจะมี part ที่ที่เซอร์ไพรส์แน่นอนคือ guest ก็แน่นอนเซอร์ไพรส์อยู่แล้วแล้วก็ guest สองวันไม่เหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้นก็เซอร์ไพรส์แน่นอนในสองวัน
เออเจฟคิดไหมว่าการเดินทางเราจะมาถึงวันที่มันประสบความสำเร็จตรง พีค
ไม่ไม่ไม่คิดเหมือนกันแล้วก็ ไม่รู้คือจริงๆการที่คอนเสิร์ตโซเอาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมก็เกินความคาดหวังไว้มากตั้งแต่วันแรกแล้วแหละวันแรกโซเอาแล้วมันเปิดวันสองแล้วมันโซเอาก็คือแบบเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าโหตื้นตันมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเออมีคนที่รอมาร้องเพลงกับเราเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็เอ่อ ไม่รู้ทำไงแค่อยากทำให้ดีในคอนเสิร์ต
อืมเพราะหลายคนมองว่าถ้าจัดใหญ่กว่านี้บัตรมันก็จะโซเอาเหมือนกัน
โอ้ก็ก็ขอบคุณสักวันหนึ่งก็เดี๋ยวเจอกัน
เอ้า
ครับผมสักวันหนึ่งสักวันเจอกัน เจอกันที่
ไอ้เราเอ้าเอ้ยแป๊บนึง
สตูผมนี่แหละเออ
จตุรเทพ
เออ
มันมีความเป็นไปได้ไหมเพราะหลายคนรู้สึกว่าราชมังก็คือความใฝ่ฝัน
โอ้ มันก็ยิ่งใหญ่มากถ้าถ้ามีโอกาสในในชีวิตหนึ่งของ artist ทุกคนแหละมันก็ฝันที่อยากจะเล่นในเวทีที่ใหญ่ๆเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ก็ทำไปเรื่อยๆครับผมว่ามันก็รอดูว่ามันจะมีวันนั้นไหมแต่ว่าก็ตอนนี้เอาคอนเสิร์ตของเราก่อนแล้วว่าจะทำให้ดี
ไม่งั้นถ้าพี่ถามอยากให้ spoil คนที่มีบัตรอยู่ในมือแล้วเราอยากให้เขาเตรียมตัวยังไงบ้างกับคอนเสิร์ตนี้ไปดูเรา
กำบัตรให้แน่นๆเดี๋ยวหายเดี๋ยวแม่เอาไป
เดี๋ยวหาย อ้าว
เออแต่ว่ามีชื่อไว้แล้วไม่ต้องห่วงแต่ว่าเออจริงๆหนึ่งเลยก็คืออยากเตือนก่อนเพราะว่าคนหลอกขายบัตรเยอะมาก
เออบัตรผีบัตรเถื่อนยังไงบ้าง
เออ ใครหลอกขายบัตรนะขอให้ไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตอีกเลยตลอดชีวิตนะแล้วก็ อ่าแล้วก็อีกอย่างก็คือคนที่ถือบัตรไว้ก็เตรียมตัวร้องเพลงในอัลบั้มเพราะว่ามีทุกเพลง เตรียมตัวสำหรับความโชว์ที่เป็นเต็มรูปแบบจริงแล้วก็เตรียมตัวสำหรับ guest ที่แบบคาดไม่ถึงว่าจะเป็นใคร
เออ
แล้วก็อลังการแค่ไหนในในการที่เราร้องกับ guest ด้วยกัน
ทำไมถึงเลือก guest สองวันไม่เหมือนกันเลย
เพราะว่าผมอยากให้ experience ของแต่ละโชว์มันไม่เหมือนกันแล้วก็อยากให้มันแตกต่างกันในแต่ละวันด้วยแล้วก็เขาจะได้ไม่รู้ว่าอะไรจะมาต่อจากนั้นในตอนที่นั่งดูโชว์อยู่สำหรับคนที่ซื้อบัตรไปแล้ว
เออ มันไม่ยากหรอกเพราะว่าหลายคนก็อยากร่วมงานกับเราอยากคิดกับเราแล้วเรามีวิธีเลือก guest ยังไง
จริงๆเป็นเป็นเอ่อ อย่างอย่างโชว์ที่แล้วยังมีมิลลี่กับโจอี้อะไรเงี้ยคือมันก็เป็นคนที่ผมชอบชื่นชอบผลงานนั่นแหละแล้วก็ตัวผมเองก็มีคนที่ผมชื่นชอบผลงานเยอะแต่ว่าในใน part โชว์ผมมองว่าเขาจะมาเสริมอะไรใน part โชว์มากกว่าแน่นอนว่าเอ่อคนสองวันเนี่ยเสริมภาพที่มันไม่เหมือนกัน เอ่อแต่ว่าเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นทั้งคู่ในแบบคนละแบบเลย ใช่
ก็คือกำบัตรไว้แน่นๆ
กำบัตรไว้แน่นๆครับผมยาวไปทิ้งถังขยะละ
ใครจะไปทิ้งบัตรได้ปะ
กำไว้แน่นๆนะ กำว่าเอออะไรอย่างงี้
เออ
ครับผม
ไออีกเรื่องหนึ่งเจ๊เกลเขาให้เราเป็น number one
อ่ะอีกเรื่อง ยืนหนึ่งในใจเอ บิเกลโนหนึ่งอ่ะ
ผู้ชายยกมาทั้งวังก็ไม่สนใจ
โอ้ยตายแล้วก็คือ
เห็นได้เห็นคลิปนั้นป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ที่เขาพูดอยู่ว่าพี่เจฟพี่เจฟพี่เจฟ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาเรียกพี่เจฟที่ไหน
โอ้โหใจบางแล้วน้องทำได้ไง
เออ
เออมันแบบ คือคือดูแค่คลิปนั้นรู้สึกว่าอยากไปเล่นด้วยเลยเออรู้สึกว่าน้องๆก็แบบเออรู้สึก
เออ
ได้เป็น หนึ่งในแบบพี่ที่รู้สึกว่า comfortable ในการเล่นด้วยของน้องเกลรู้สึกว่าเออรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเออ แบบถ้ามีโอกาสก็คงอยากจะไปแบบเล่นกับน้องอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่า โหเห็นหน้านั้นแล้วไม่ไหวจริงๆมันสั้นคิวซะเหลือเกินครับผม
เออ มันเป็นไงกับข่าวเพราะว่าปากน้องก็แบบว่าแล้วก็แบบพี่เจฟไม่มาอืม
เออ <laughs> คือคือเราเห็นคลิปแรกแล้วแหละคลิปแรกมันเป็นคลิปของเอ่อ
ที่เราถือเค้กไปให้
ที่เป็น ที่ไม่อ่าใช่ใช่ที่แบบว่าแบบพี่เจฟอยู่ไหนอ่ะอ่าแล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้น้องแบบมีน้องมีน้องคิดถึงน้องคิดถึงอะไรเงี้ยก็เลยมาเจออีกช็อตหนึ่งคือแบบไม่ไหวเลยใจบาง
อีกคลิปหนึ่ง เออ
เออเออครับผม
สรุปใครโดนใครตก
ทั้งคู่
เออ
<laughs> ครับผม
เพราะอย่างว่าอย่างพี่ชมก็บอกว่าเราชนะพีพีตรงที่ว่าเขาดู เอ็ม วีเรา
เฮ้ยพี่ไม่ไม่ต้องพูดชื่อพีพีดีกว่า
อุ้ยทำไมอะทำไมอะ
พีพีไม่ได้อยู่ในสมการนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
แสดงว่าพีพีไปต่อท้ายแล้วเพราะว่าคุณชายขึ้นมาคุณชายก็ยังต่อ
ไม่ได้ต่อท้ายด้วยพีพีไม่อยู่ในแถว
ทำไมอะเขาเปิด เอ็ม วี ให้ดูนะแต่แค่น้องง่วงน้องหิวนม
น้องไม่รู้จักพีพีพี่
อุ้ย ทำไมอะเขาเปิด เอ็ม วี นะแม่ชมอย่างนี้เลย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เราเลิกพูดเรื่องพีพีไปเลยเพราะว่าพีพีเนี่ยแพ้ไปแล้วไม่ต้องเริ่มอะไร
ยังไม่ได้เริ่มเลย
ไม่ต้องเริ่มพีพีแพ้ไปแล้ว
อ่า
อ่าพีพีจบแค่นี้นะ
อ่า
พีพีไม่มีไม่มีการแบบไปซ้ำต่อว่าพีพีรู้สึกยังไงอะไรไม่ไม่มีแล้วนะ
อ๋อ หรือด้วยความที่เราเป็นผู้ชนะอยู่แล้วเรามีแนะนำพีพีไหมถ้าจะต้องเข้าทางเกลให้เขาเกลตกต้องทำยังไง
ผมว่าถึงจุดนี้แล้วมันไม่มีอะไรคำแนะนำไหนจะช่วยพีพีได้แล้ว
อ๋อ
พีพีแค่ต้องทำใจ
อ๋อ
ดื่มดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆให้พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตไปดูผม
เออแล้วพักผ่อนเพียงพอเหรอ เอออย่าเห็นว่าพีพีขึ้นไปเป็นแขกรับเชิญนะ
เออ <laughs> ไม่มีไม่มีครับผม
แต่ไม่ชงให้พีพีไปร้องงูเขียวกินตับตุ๊กแกแล้วนะ
เออพอเขาไปเออให้ซ้อมเพลงนี้
ผมว่าต่อให้น้องเอ่อน้องพีพีเนี่ยเขาร้องจนคอแตกมันก็อาจจะ อาจจะโทษทีนะพีพีนะโอเคโอเค
ตัดเรื่องไม่เหลือใยเลยอะ
ก็คือยอมแพ้ไปแล้ว
เออ
ครับผม
เออพี่มีอะไรอยากอวยพรอะไรน้องเกล
เฮ้ยทุกคนเห็นผมตีกันอย่างนี้ผมคุยกันอยู่นะครับผมไม่ต้องกลัวนะ
พี่จะพี่เจมมีได้แบบอวยพรส่วนตัวไหมหรือว่าอวยพรน้องเกลไหมหรือว่าไง
อ๋อจริงๆยังไม่ได้มีโอกาสไปเพราะไม่รู้จะ พูดกับน้องเกลช่องทางไหนอะไรเงี้ยเออน้องเกลยังเล่น ไอ จี ไม่เป็นอะเนาะ
อ่า
ครับผมก็จริงๆเอ่อจริงๆอยากให้น้องเติบโตมาเป็นเอ่อ แบบจริงๆเชื่อว่าน้องจะเติบโตมาเป็น เอ่อคนที่ดีคนหนึ่งแล้วก็มีคุณภาพคนหนึ่งแล้วก็จริงอยากให้น้องได้เติบโตมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักโดยที่ไม่ต้องถูกกดดันจากอะไรหรือว่า influence อะไรที่ที่มันมีอยู่ในในปัจจุบันอะไรเงี้ยก็ แบบว่าเชื่อว่าน้องจะเติบโตมา
จริงๆอยากชวนน้องไปดูคอนเสิร์ตหรือจะซื้อของขวัญให้น้องมา
น้องอาจจะอายุอาจจะไม่เหมาะกลัวจะเสี่ยงเอออาจจะให้น้องแบบว่าดูผ่านไลฟ์ละกัน
อ๋อเสียอา มีซื้อมีซื้อของขวัญให้มาเคย
จริงไม่ไม่รู้จะซื้ออะไรเพราะว่าจริงๆผมว่าจริงน้องน่าจะ เอ่อมีครบหมดแล้วนะผมคิดว่าน้องน่าจะมีครบหมดแล้วอะไรเงี้ยถ้าจริงแต่ถ้ามีโอกาสก็แค่อยากจะไปเล่นด้วยกับน้องเฉยๆเออ
อ่าอ่า
ไปสาม
ไปสามแซ่บอีกรอบผมเพิ่งไปมานะพี่
ก็นี่ไงแวะก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตไปซ้อมแวะไปสามแซ่บ
อ๋อก็คือเป็น guest คอนเสิร์ตก็คือเป็นเกล
เออ
ขึ้นมาร้องงูเขียว
เซอร์ไพรส์เลยนะ
ตับตุ๊กแก
เออหรือจะร้องให้พี่ฟังไหม
เออผมยังร้องไม่ได้แต่ผมก็ไปฝึกก่อนตอนนี้ให้พีพีฝึกไปก่อน
เออ เออฝึกไปแต่ว่าร้องไปก็เท่านั้น
เออ ร้องไปก็เท่านั้น
เออ
ได้
โอเคขอบคุณครับ
แต่งเพลงให้น้องเหรอ ผมแบบ arrangement ดีกว่า Baby Shark เวอร์ชัน Jeff Satur อย่างเงี้ย
เออ
งูเขียวกินตับตุ๊กแกเวอร์ชัน Jeff Satur อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ครับผม
โอเคครับ
เสนอตัวเอาเวอร์ชันพีพีเหมือนเดิม
เออ สุดท้ายมีอะไรฝากถึงพี่พีมั้ยสนามนี้พี่พีไม่ต้องมาแล้ว
ผมว่าพีพีน่าจะรู้แล้วตอนนี้ถ้าได้ดูถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่อยากจะบอกพีพีว่าเฮ้ยเป็นกำลังใจให้ก็ยังหวังดีเสมอ แต่ไม่ใช่เรื่องนี้ เออเราเรารู้ว่าเราแพ้เราก็นั่งกินน้ำเฉยๆพอ นะครับผมก็ ขอให้พีพีมีวันที่ดีนะครับผม
อันนี้ขิงเบอร์ไหนคะ
อ๋อไม่ไม่ได้ขิงเลยนะก็ปกตินะฮะ
คือพูดพูดเรียบ
ก็พูดเรียบๆพูดเรียบๆพูดเฉยๆอะไรเงี้ยพูดแค่พูดความจริงอะพี่มันไม่ได้
ๆโอ้โห โอเคขอบคุณครับ
สงสารพีพีละ
ครับ
โอเคขอบคุณครับได้อินเสิร์ตครับ